สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี สาม นะคะ สองตัวบน เก้า ชุดตรงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ขออ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ วิธีการคำนวณค่ะท่านผู้ชม เป็นแบบนี้นะคะ เราก็เอาหลักแสนตัวนี้มาตั้งนะคะ หลักแสนมาตั้งนะคะ เสร็จแล้วก็เอารางวัลที่หนึ่งทั้งหกตัวนี้เอามาตั้งค่ะ แบบนี้นะ อย่างนี้ค่ะ หลักแสน หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบนบวกกันลงมานะคะ บวกกันลงมา บวกกันลงมานะคะ ห้าบวกห้าเป็นศูนย์อย่างนี้นะคะ สามบวกเก้าเป็นสองนะคะ ศูนย์บวกสามก็ยังเป็นสามนะคะ อ่าเสร็จแล้วก็เอาตัวนี้มาตั้งค่ะท่านผู้ชมนะคะ เอาเรามาดูหลักสิบกันก่อนนะคะ เอาตัวหลักแสนนี้นะคะ เอามาบวกกันสามครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็บวกห้าคงที่นะคะ ก็เป็นศูนย์นะคะ ศูนย์ ห้าหกค่ะ อ่าแบบนี้นะ ตัวที่สองหลักหน่วยค่ะ อ่าห้าบวกสามบวกห้าคงที่อีกทีนะคะ ก็เป็นลงท้ายเลขสามค่ะ สาม สี่ลดแต้มค่ะ อ่าแบบนี้นะ อ่าทีนี้ช้างจับคู่ก่อนนะคะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ค่ะ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หกสอง หกสาม หกสี่นะคะท่านผู้ชม เข้าที่ คู่นี้เลยนะคะ ท่านใดที่มีหลักร้อยตัวที่เด็ดๆเอามาจับคู่เลยนะคะ ที่นี่เรามาดูกันต่อ เอาห้าตัวนี้นะคะ เอาห้าตัวนี้เอามาบวกกันนะคะ ห้าบวกห้า บวกห้านะคะ เสร็จแล้วก็บวกห้าคงที่อีกทีนะคะ อ่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ศูนย์ ห้าหกค่ะ มาตัวที่สอง ห้าบวก อ่าบวกสองเป็นเจ็ดค่ะ บวกห้าอีกทีนะคะ ก็ลงท้ายเลขสองนะคะ สองสาม หนึ่งนะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม เดี๋ยวก็ห้าหนึ่งค่ะ ห้าสอง ห้าสามนะคะ หกหนึ่ง หกสองหกสามค่ะ อ่ะเข้าที่คู่นี้เลยค่ะ รู้สึกว่าออกมุมนี้ ตรงกันเลยนะ เอาตัวนี้นะคะเอาตัวเลขสี่นี้เอามาตั้งนะคะสี่บวกสี่บวกสี่นะคะก็เป็นลงท้ายเลขสองค่ะ อ่าบวกห้าอีกทีนะคะ ก็เป็นเจ็ดใช่ไหมคะ ใช่หรือเปล่า อ่าเจ็ด อ่าเจ็ดสองสามนะคะ แล้วก็มาบวก สี่ อ่าสี่บวกเจ็ดค่ะลงท้ายเลขหนึ่งค่ะบวกห้าอีกทีนะคะก็เป็นหกนะคะ หกเจ็ดห้าค่ะ อ่าแบบนี้นะ เจ็ด อ่าเจ็ดห้าเจ็ดหกค่ะ เจ็ดเจ็ดนะคะ แล้วก็สองห้า สองหก สองเจ็ดค่ะ สามห้า สามหก สามเจ็ดค่ะ อ่าเข้าที่คู่นี้เลยนะ อ่าดูกันต่องวดที่สี่กันค่ะ เอาสามตัวนี้นะคะเอาสามตัวนี้มาบวกนะคะ สามบวกสามบวกสามค่ะ แล้วก็บวกห้าอีกทีนะคะ อ่าก็ลงท้ายเลขสี่ใช่ไหมคะ สี่เก้าศูนย์ค่ะ มาอีกตัวนี้ สามบวกสามเป็นเก้าค่ะ แล้วก็บวกห้าอีกทีนะคะลงท้ายเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชม หนึ่ง สองศูนย์ค่ะ อ่าสี่ศูนย์นะคะ สี่หนึ่งค่ะ แล้วก็สี่สองค่ะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองค่ะ อ่าแล้ว ศูนย์ศูนย์ค่ะศูนย์หนึ่งค่ะ อ่าศูนย์สองแบบนี้นะ อ่าคู่นี้ค่ะที่เข้านะคะเข้าตรงตรงนะคะอ่ารู้สึกว่าวิธีการออกของเขารู้สึกว่า แจ๋วมากเลยนะออกมุมนี้มุมนี้นะเสร็จแล้วก็มุมนี้มุมนี้อ่าเรามาดู งวดที่ งวดที่ห้ากันนะ เออ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อ เอาสี่ตัวนี้นะมาบวกกันนะคะสี่บวกสี่บวกสี่นะคะก็ลงท้ายเลขสองค่ะ สอง อ่ะเป็นเจ็ดนั่นเองนะคะ เจ็ดสองสามแบบนี้ค่ะ อ่ะสี่บวกแปดสิบสองนะคะ บวกห้าอีกทีนะคะลงท้ายเลขเจ็ดค่ะใช่ไหมคะ อ่า เจ็ดแปดหกนะคะ อ่ะเรามาจับคู่กัน เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดนะคะ อ่าเจ็ดแปดค่ะ สองหก สองเจ็ด สองแปดนะคะ สามหก สามเจ็ด สามแปดโอ้งวดนี้ออกตัวกลับนะท่านผู้ชม มามาตัวนี้เลยนะ แต่ว่าเวลาเขาเยอะแบบนี้นะเราก็ไปหาตัวชนเยอะๆนะคะเราไปหาตัวชนที่เขาชนกันมากที่สุดนะคะเสร็จแล้วก็เอามากลับตัวบ้างนะท่านผู้ชมเราอย่าไปเชื่อใจนะคะว่าสูตรเขาจะเข้าตรงๆทุกงวดนะคะท่านผู้ชม อืมมาดูงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ วิธีการคำนวณพี่ช้างอธิบายตั้งแต่หัวคลิปนะคะย้อนขึ้นไปดูนะคะท่านผู้ชมเอาศูนย์ตัวนี้ค่ะมาบวกกันนะคะศูนย์บวกศูนย์อ่าบวกศูนย์นะคะ แล้วก็ บวกห้าอีกทีนะคะอ่าก็ยังเป็นห้าค่ะ ห้าศูนย์ หนึ่งค่ะ อ่าศูนย์บวกสองค่ะ เป็นสองนะคะแล้วก็บวกห้าแต้มนะคะก็ลงท้ายเลขเจ็ดค่ะ อ่าเจ็ดแปด หกนะคะอ่าทีนี้ จับคู่กัน ห้าหกค่ะ ห้าเจ็ด ห้าแปดค่ะ อ่า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดอ่ากลับมาเข้าตัวตรงนะคะ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดค่ะ หนึ่งแปดนะคะ กลับมาเข้าตัวตรงนะท่านผู้ชมเห็นไหมคะอืมทำไมเขามาแบบนี้สวยมากเลยดูสิวิธีการออกของเขานะคะแจ๋วนะแต่ว่าแต่ว่างวดที่จะออกเนี่ยสิเราจะ เดาถูกไหมเนี่ยว่าเขาจะออกแนวไหนเนาะ อืมดูสิวิธีการออกนะแจ๋วมากเลยดูสิ มุมนี้มุมนี้นะคะ มันตรงกันเลยอะท่านผู้ชมส่วนงวดนี้นะก็มุมกลางนี้นะคะก็ตรงกันนะคะ ส่วนงวดนี้ดูสิก็มาแนวนี้แต่งวดถัดไปเนี่ยสิคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวรอแป๊บนะคะเดี๋ยวอธิบายนะคะ อ่ะแต่ว่าวิธีการคำนวณอธิบายตั้งแต่หัวคลิปนะคะย้อนขึ้นไปดูนะคะเอาหนึ่งตัวนี้ค่ะ มาบวกกันสามครั้งนะคะ แล้วก็อ่ะบวกอย่างนี้ค่ะ แล้วบวกห้าอีกทีนะคะ อ่ะก็เป็นลงท้ายเลขแปดค่ะใช่ไหมคะ เป็นแปด สามสี่ค่ะ โอเคนะคะ แล้วมาอีกตัวหนึ่ง อ่า หนึ่งบวกห้านะคะลงท้ายเลขหกค่ะบวกห้าอีกทีค่ะ ก็เป็นลงท้ายเลขหนึ่งนะคะ หนึ่ง สองศูนย์นะคะอ่า รู้สึกว่า น่าจะแจ๋วนะคะท่านผู้ชม อ่ะจับคู่กันดูค่ะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง อ่ะ แปดสอง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง แล้วก็ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง อ่ะสี่สองนะคะ อ่ะสี่สองอ่ะเรามาดูวิธีวิธีการเดินของเขาเนาะเขามาแนวนี้แล้วใช่ไหมคะมาแนวขวานะคะเสร็จแล้วก็มาแนวกลางนะคะแล้วก็มาแนวซ้ายตรงกันเลยนะ ทีนี้เรามาดูแนวที่เขาจะออกน่าจะมา ทางนี้หรือเปล่า มาแนวนี้หรือเปล่าหรือว่าจะมาตรงนี้แต่ถ้าสมมติมาตรงนี้ก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้น่าสนใจนะคะถ้าสมมติมาตรงนะคะถ้าสมมติเขามาแนว ตรงๆก็จะเป็นตัวนี้นะหรือว่าถ้าเขา ออกขยับมามาเป็นแนวนี้นะถ้าเขาไม่มาแนวนี้อีกอ่ะถ้าเขามาแนวนี้ก็น่าจะเป็น อย่างนี้นะคะ อ่า แบบไหนอีก อ่ะเอาอย่างนี้ทำอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ก็น่าสนใจนะคะ อ่ะอย่างนี้ตัวกันก็แล้วกันนะคะอันนี้จะเอาเป็นตัวกันอีกตัวหนึ่งนะท่านผู้ชม ตัวกันนะสมมตินะสมมติว่าตัวกันสองตัวก็แล้วกันนะคะ ตัวกันสองตัวก็แล้วกัน อ่า อืม แบบนี้นะคะ ความจริงตัวนี้ก็มีหลายสูตรอยู่แล้วนะคะอ่าตัวนี้ก็น่าน่าสนใจนะคะ อ่า แบบนี้ก่อนนะคะอ่ะเราวิธีมามาดูวิธีการเดินของเขาสักนิดหนึ่งนะคะ นี่เขาจะออกแบบนี้นะท่านผู้ชม สูตรนี้จำไว้นะคะ อี พี สามนะคะ อ่า เก้าคู่ตรงนะคะ มีแค่งวดเดียวที่เขามาตกกลับนะคะท่านผู้ชม อ้าว จะจำไว้นะคะท่านผู้ชมนะ จำไว้ ท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้วแหละว่าชนกันตัวไหนบ้างนะคะท่านผู้ชม อืม อย่างนี้นะคะ อ่ะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกคลิปน่าจะเป็นหลักหน่วย สิบหน่วย สิบหน่วยนะคะ สองตัวมาตัวนะคะ เด็ดเลยนะคะ สูตรงวดนี้นะคะท่านผู้ชม อ่ะ เรามาดูกันมา ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะ อ่ะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อ่า มีประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ